ฮัลโหลขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผม WangZiJao เนาะในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Ace Combat เจ็ด Skies Unknown นะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึง mission ที่ สี่ กันแล้วเนาะก็ อี พี ที่ สี่ นั่นแหละก็ก่อนอื่นเนี่ยใน mission นี้เนี่ยมันจะให้เราทำการบินหลบหลีกอ่าวงเนาะมันจะมีวงของแผนที่นี้อยู่ให้เราบินเลาะขอบวงไปแล้วก็ไปทำลายเป้าหมายตรงที่มันเป็นเสาแท่นนี้นะครับผมไม่รู้มันเป็นเสาอะไรขุดเจาะน้ำมันหรือเปล่าโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ก่อนอื่นถ้าใครมือว่างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะแล้วทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเราก็ไปลุยภารกิจกันกด enter ไปเลยซึ่งในภารกิจนี้เนี่ยเราตอนต้นเกมเราน่าจะได้บินคนเดียวก่อนเนาะเพราะว่าเราไม่มีแบบเพื่อนที่บินร่วมกันเลยอ่ะนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ที่เราจะให้เราไปทำลายเนาะโอเค ซึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันให้เราทำลายภาคพื้นดินหรอ ก็เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเอาไอ้อะไรนะจรวดทำลายภาคพื้นดินไปเนาะซึ่ง ใน mission นี้ผมใช้เครื่องบินอะไรไปสู้ดี เอฟ สอง เอ หรอ ใน mission นี้เนี่ยผมจะใช้เจ้า เอฟ สอง เอ ไปทำการทำลายเป้าหมายเนาะซึ่งเดี๋ยวผมขอตกแต่งอะไรก่อนแป๊บนึง โอ้ย Rocket Launcher หรอ ไม่ดีเลย ไม่อยากได้ เอฟ สิบสี่ ดี หรอ อ่ะจะใช้เจ้า เอฟ สิบสี่ ดี ดูเนาะซึ่งใช้เป็นเจ้า แปด เอ เอ เอ็ม ดีกว่า เพราะว่าเออผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีแค่ทำลายภาคพื้นดินนะ น่าจะมีภาคอากาศอยู่ ภาคพื้นดินเราสามารถใช้จรวดที่มันติดกับตัวเครื่องมาอยู่แล้วเนี่ยทำลายได้เนาะ ต่อไปก็ผมขอแต่ง part กันก่อนนะ โอเค ส่วนในการแต่ง part ผมจะใช้ในอ่า High Output Laser เนาะทำให้เราล็อกเป้าน่าจะได้ง่ายขึ้น อ่ะจรวด missile เพิ่ม barrel ลอง ซ่อม ต่อไปก็น่าเป็นพวกปีกเครื่องยนต์นี้แล้วแหละ ใช้เป็น light blink เนาะโอเค ซึ่งตอนนี้ก็ select part อะไรเสร็จละ ก็เราก็จะไปเริ่มในการ ออกบินกันเลย ซึ่ง speed ลำเนี้ยมันก็เร็วใช้ได้แล้ว เร็วมากๆเลยอะเจ้า ไอ เอฟ สอง เอฟ สอง เนี่ย ใช่เปล่า ใช่ เอฟ สอง ป่ะ หรือผมเอา F อะไรมาผมลืมละ โอเค นี่ก็จะเป็น cutscene ของเกมเนาะ ซึ่งเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันก็จะบินบินสองคนเนาะ นี่เรามีเพื่อนเรามาอีกคนนึง เอฟ สิบสี่ ป่ะ จำไม่ได้อ่ะ นี่นี่ ทุกคนเห็นวงแดงๆนี่ไหมครับ คือมันไม่ให้เราบินผ่านวงแดงๆนี่เนาะ เราเราต้องเลาะตามไปเนี่ยนะฮะ
Good luck.
ซึ่งที่ผมเอาอันนี้ มาเพราะว่า
Careful of ice formation in the clouds.
มันจำกัดเวลาด้วยเนาะแล้วเครื่องบินไอ้เจ้า เจ้าลำนี้เนี่ยบินไวผมจำไม่ได้ผมเอาอะไรมาเนี่ยจำชื่อมันไม่ได้ลืมลืมขอโทษด้วยนะฮะ นี่โอเคแล้วก็บิน ล้อขอบวงนี้ไปเนาะ เห็นไหมมันเสามันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราต้องบินล้อไป
Trigger, you're a third of the way to the rendezvous point.
ไวนะกี่มัคเนี่ย
Good job, but stay focused.
โอ้ไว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  ก็ความเร็ว หนึ่งมัคเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็อยู่ประมาณ นี้แหละ
Trigger, you got two directions you can take up here.
ผมก็ อาจจะจำไม่แม่นเนาะ
Just go with your gut.
อันนี้ก็
Don't worry, they're watching over you.
สอง มัค อ่ะ สองพันสี่อ่ะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้สองมัคเนาะ
You're making good progress, Trigger. You're currently halfway to your rendezvous point. Look, I'm not gonna lie.
โอ้มาไวมา
It's just gonna be you and your radar out there.
ไว
Just know you got a bunch of people pulling for you.
เออเร็วเร็วเร็ว
And I'm one of them. You're three-fourths of the way. Been a long fight, but you're nearly home. Harling is still the president in my eyes. He ended the war, built the space elevator, and launched a spaceship from it.
นี่ เนาะเราก็บิน มาตามขอบตามช่อง
Despite his success, he remained a humble hero.
ของมันเลยนะ
I'll do my best to save him.
โอเคตอน นี้เรามาถึงละ
Lend me a hand, Trigger.
โอ้เร็วจัดเร็วจัด
Trigger, the first stage of the mission is clear. Don't celebrate yet. The real fight's about to get started. Radio silence is not
อ่าเนี่ยตอน นี้มันให้เราเริ่ม ทำลายแล้วเนาะ
The auxiliary craft will be arriving shortly.
เฮ้ยทำลายผิดเดี๋ยวก่อนผมขอ
Destroy the anti-air around the space elevator.
ตีลำกลับแป๊บนึง
We're securing Sea Goblin's landing zone. Mage two, missile!
เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ผมหักแล้วมันไม่ขึ้นนะฮะ อืมค้างไว้
Mage two, target destroyed. Half of the SAM sites are down.
ต่อไปมันให้เราทำลาย เอ เอ กันเนาะ เอ กันอยู่ไหนเอ่ย โอเคล็อกเป้าละ
Trigger, sorry about the wait.
ไม่แตกนะครับ
Cavalry's here. Golem Squadron. Trigger jumped through the fire. Now it's our turn. Understood.
โอเคผมกลับกลับลำมาก่อนนะ
All aircraft, eliminate the enemy before they can respond. Sea Goblin will arrive shortly. Eliminate hostile anti-air before
ตอนนี้มันให้เราให้เราไล่ทำลาย เอ เอ กันก่อนเนาะคือ
Mage two, target destroyed.
Air to Air นั่นแหละ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังมาสนับสนุนนะฮะ โอเค เราต้องเคลียร์ทางให้เพื่อนก่อน
This is Sea Goblin. We've arrived.
โอ้ยไม่แตก
Clear L Z.
กลับลำไป ยิงเลย
Mission still in progress. Stand by.
แบบนี้แหละ
Mage two, rescue team can't land until anti-air weapons are down.
นี่พังด้วยเป็นไง
Destroy them.
พังด้วยกลับลำยิง
Mage two, target down. Target in range of guns.
อืมเป็นไงพังด้วยโอ้โห แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ กลับลำยิงเหมือนเดิมอืม รับแรงใจ หาไม่เจอ
Missile closing. Evade.
ความไม่โดน โอเคเราบินมาทางนี้ก่อนเนาะ
Half of the anti-air guns down.
มี missile ล็อกเรามันฮะ
Caution!
เออเสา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 
Golem one, Fox two.
โอ้กับลำ โดนมันอะเออทำลายได้อยู่ โอเคกลับลำมาก่อนนะ
Mage two, missile launch.
ละละ เราต้องรอดวงก่อน ลำ เราไม่โดนหรอก ทำลายทำลาย destroy ไปละอันนึง มันน่ารำคาญนะแจ้งเตือน missile เนี่ย <laughs> ใช่ว่าจะยิงกันโดนได้ง่ายๆนะ
Missile inbound. Evade.
โอเคเราก็กลับมายิงต่อนะฮะ โอเคมันล็อกเป้าให้เราละ ไม่โดนปะ ไม่โดนเราก็กลับไปยิงใหม่ก็ได้นี่กลับลำแบบนี้เลย ไปกันกัน
Mage two, locking.
ไปเอเอกันหนอ
All anti-air guns destroyed.
โอเคต่อไปเป็นจรวดแซมนะฮะ
Destroy the remaining SAM sites and secure the L Z.
กลับหัวแบบ นี้เลยแล้วกันอืม
Missile inbound. Evade.
ผลลัพธ์แรงจีหน่อย เออ โอ้ลงน้ำอีกแล้วโอ้โห
All SAM sites down.
เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นชีวิตจริงที่ตายไปแล้วเนี่ย
The landing zone is secure. Sea Goblin, you are cleared to land.
คือผมปรับเซนเมาส์มาใหม่มันมันยังไม่ค่อยชินนะฮะ ปรับเซนเมาส์มา ใหม่
Multiple bandits over Selatapura Harbor. They're container-launched U A Vs.
Sea Goblin here, going up to meet our two V I Ps.
โอเค ตอนนี้เราก็ทำลายเสร็จแล้วเนาะ
Rescue craft tagged on.
อะไรอะเฮลิคอปเตอร์มาลงจอด เอาให้เราทำอะไรต่อ
Rescue craft on the ground is defenseless.
ไม่จบหรอ
Golem and Mage, destroy all hostiles.
อันนี้ก็น่าจะเป็น mission ต่อนะครับ มันให้เราทำลายอ่า target
It's been a long journey, but we're on the home stretch.
container box เนาะ ให้ทำลายคอนเทนเนอร์ใช่ไหมโอ เค
Gargoyle will stand by near the space elevator.
This is Sea Goblin. Heading over to the X-Prez's location now. Run for the container!
ล็อกเป้าสิ
Break! Missile incoming!
โอเค ปรับเครื่องบิน ทำลาย เอ เอ กัน นะครับ
Bandit, right behind you!
โอเค ทำลายได้เนาะ
Missed.
โอ้โห missile อยู่อีกตั้งไกลอะ
Watch out. The enemy has a lock on you.
คอนเทนเนอร์เนาะ เออโอเค
Fire from the far shore! They're targeting us! Get behind the chopper!
โอเค กลับลำ
U A Vs approaching the space elevator. Stop them.
Return fire!
เออทำไมทำไมเสียงยิงมันเป็นแบบนั้นกันนะ
We're cut off! Taking fire! We're pinned down!
ไปยิงไปคอนเทนเนอร์ เฮ้ยยิงไม่แตก
X-Press identified! Behind the gantry crane! Mister Harling, stay right there!
อืมพังไป
Jacob's been hit! Incoming rocket!
อ่า container truck เนาะ
Sea Goblin, all survivors, respond.
รอดปะน่ะ
Is Mister Harling alive?
Yeah, Mage two destroyed the
โอเค พังอยู่ ต่อไปก็เป็น container box เนาะ
Chopper and Sierra two! That was thermobaric!
โอเค ไป container box ต่อ
Damn.
ไม่โดน โอเค
U A V is moving away from the harbor toward the space elevator.
กลับลำ
Shoot them down.
อืมมีสายล็อกเป้าเราอีกแล้ว ไปต่อไป container truck นะครับลำนี้เนาะ
Rescue unit down.
พังไป ไปมันให้เราทำลายเครื่องบิน เนาะ
Sir, we feel the same way. We'll figure something out.
อ๋อ บินกลับหลังแล้วไงอะ กูกลับแบบนี้มาหาเลยดิ นี่ อ๋อ อยู่ด้านหลังแล้ว ไง
The Air Force, Colonel. Can you fly?
บินตามครับผม นี่
It'll do.
ยิงไม่โดนด้วยนะ
Mage two, missile away.
โดนไป
All squadrons be advised.
The call sign is Mother Goose one. I've sent the information via the data link.
โอเคโดนต่อไปเอกันนะฮะ หักหัวหักหัวลงหักหัวลงหักหัวลง
Eliminate all enemy U A Vs. Don't let up.
หัวขึ้น โอเคทำลาย ได้
U A V down.
ต่อไป container container box เนาะ เออหักหัวขึ้น
Targeting gun range.
อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมาช้าเมาช้า กลับลำ
That's about half. Mop up the rest. Missile closing. Evade. U A Vs flying toward the space elevator.
ป่านนี้ก่อนแล้วกัน
Mage, Golem, get them.
โอเคทำลายนี้ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคกลับไปทำลาย container box ต่อนะฮะ ไหน
Mage two, enemy has a lock on you.
เออพังไป
Vehicle down.
ไหนต่อไปเครื่องบินหรอมีปัญหา
All mine.
จะนำทำลายเพื่อนฉันน่ะ
Locked.
โอ้ยิงวืด ตามดิ
U A V confirmed down.
ตามต้องตามแบบนี้ต้องตาม
They're locked on me.
เอาแปลงไต อ๋อจะจะบินจะบินสู้กันหน่อยบินสู้กันหน่อย
Squadron, let's take it up a notch, okay? Locked on bandit.
อืมไอ้นี่มันก็บินแบบนี้อยู่นั่นแหละกลับหัวกลับไปยิงเลยแล้วกัน อ่าฮ่า ไปโดนใช่ไหมกลับไปใหม่ บินแบบผาดโผนเลยแล้วกัน โดนมันไง
Three remaining.
ไปไหนไอ้นี่เหรอ แจกลูกตะกั่วให้มันเอาไปอมเล่นหน่อยแล้วกันแจกลูกตะกั่วไป ทุกคนอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับเพราะว่าผม setting ในการคุมเครื่องบินมาใหม่เนาะ อื ม
It's chow time. Fox two. Missed.
โดน โดนอะไรอะไม่โดน เอยอยู่ด้านหลังเราใช่ไหมโอเคบินกลับแป๊บนึง
This is Golem three. Bandit on my six. I can't get away.
เอาโดนโดนไปดิ
Down. Nicely done.
ไหนลำไหนอีกมีเรื่องกับกูหรอ
In gun range.
กลับลำยิงเลย ไหนหัง จับหัวยิงเลยแล้วกันเฮ้ยไม่โดน หันหัวขึ้นกัน โอ้โหหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อื
One remaining.
มแตกไป
Bandit, good work.
ไปไหนอีกใครอีก ใครมันจะมาเฮ้า อีกสองลำ สองลำสุดท้ายมั้ง ว่ายิงไปตั้งเยอะไม่คิดจะโดนให้หน่อยหรอ
H two, enemy has a radar lock on you.
ปรับ ลำยิง
Target was not struck.
ไม่โดนอีก
Missile evaded.
ยิงได้ก็ยิงอะกลับลำยิงกันแบบนี้ จะกลับลำสู้อีกเหรอมาดิ
Mage two, missile launch.
อืมโดนไปไป container truck อันสุดท้าย
All U A Vs have been splashed.
น่าจะอันสุดท้ายละ
All aircraft, former President Harling's transport is ready to take off.
ไปจังอะ
Mother Goose one, take off.
โดนหน่อยพี่โดนหน่อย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  โอเค
Let's wait till we're home safe.
ทำไมเสียงเพื่อนมันดูแปลกๆวะ
Mage Squadron, Mother Goose one is heading south.
เสร็จแล้วหรือยัง
Provide support. Five minutes remaining.
mission update เฮ้ยยังมี mission ต่ออีกเหรอ ไม่จบเห รอ
Skykeeper, bogey's on my radar. Bearing two two zero.
โอ้เครื่องบินเราก็ใกล้จะพังแล้วนั่นแหละ
Sighting confirmed as M Q one oh one, forerunner for Arsenal Bird.
The big bird is coming, huh?
Mage, protect Mother Goose one. Shoot down any U A Vs.
มันให้ protect
Golem, intercept the U A Vs.
จะให้ shoot down ยู เอ วี อ๋อเราเจอพวก
Golem one will kill.
ยู เอวี เห รอ
That last battle taught me a lot about those a-holes. Golem two, don't stray off on me. Always maintain element.
โอเคเจอพวก ยู เอ วี ก็เจอพวก ยู เอ วี นะ ให้ยิงเจ้า เอ็ม คิว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่เนาะ
Mage two, locking.
ไปแล้วกัน เอ้ย missile เราเยอะ missile เราเยอะล็อกเยอะมาก ล็อกเยอะมาก
Nice work. Keep it up.
Roger. Has U A Vs in the transport. Orders are to fire warnings. Yes, sir. He's an old-timer. Has no clue how U A Vs are used.
เงยขึ้นก่อนเงยขึ้นก่อน
Mother Goose one, U A V on your tail. Take evasive action.
I hear you, but this isn't exactly a fighter.
หืมไม่ชอบพวกโดรนนี่เลยมันบินไวเกินอ่ะ
Understood. Strategic A I chose liberty over justice. Courses have already changed.
Fox two.
เออโดนไป
U A V down.
เอวีเดล เออโดนไป
U A V down.
กลับลำยิง
Great job, Trigger.
ปั๊บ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 แจกเอากระสุนไปกินนี่มีกี่ลูกแจกให้หมด ตุ้ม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 นี่ดีนะที่เอาจรวดอันนี้มา เอาไปอม โอ้ถ้าเอาจรวดต่อต้านภาคพื้นดินมานี่น่าจะเสร็จไวภารกิจแรกอ่ะอันนี้น่าจะเสร็จช้ามากเลยกลับหัวไปก็ได้
Three minutes remaining.
เอา
Gargoyle three to Babel.
อะไรอ่ะ
Babel, roger.
อยู่ดีอยู่ดีๆก็เขาซีนอย่างเท่อ่ายังไม่จบบอยัง ไม่จบบอ
What the hell was that?
Gargoyle did their job.
I figured, but why weren't we informed?
ไป
The I U N can't coordinate between branches as usual. Gargoyle Squadron, report!
เฮ้ยมันล็อกเป้าแล้วอ่ะทำไม missile เราไม่ยิงอ่ะเราต้องรอ reload หรอ
Mage two, locked.
ไอ้แจกไปอมเข้าไปเยอะๆมึงอ่ะ
Mother Goose one hit!
ตุ้ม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 
Mother Goose one has been hit.
ตุ้ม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  ตุ้ม
Colonel Johnson, respond. Mage Squadron, assess the situation.
This is Mage one. I have Mother Goose one in my sight.
โดนดิเออ
Cabin's fine, but the cockpit's not looking so good.
โดน ไป
Colonel Johnson.
โดนไป อยู่ไหนอีกหืม
Just send help this way. I'm sorry.
เอ้ยอย่าชนกันโอ้โหชนกันได้เริ่มใหม่แน่
Mother Goose one, respond. Mother Goose one.
Skykeeper, should we continue providing cover for Mother Goose one?
โอเคล็อกเป้ายิง
Of course.
โดน
Mage two, kill confirmed.
โอเคตอนนี้เป้าหมายอยู่ด้านล่างเราทำไหน
Mother Goose one is turning. What's going on? They're heading to the space elevator.
กลับลำก่อนแล้วกลับ ลำกลับลำ
Flying at a steady altitude. Who's in control?
It's not the Colonel. Mister Harling's the only one on board. Mother Goose one, respond! Mister Harling, please respond!
We can't protect our objective if it sticks around here.
โดน
Now's not the time to freak out, fellas. We've still got a job to do, so let's do it. Keep your mind focused.
อันนี้ดิกองกอง
Mister Harling, we are not giving up on you.
เยอะๆเนี่ย เอาของ missile แล้วแจกหน่อยแล้วกัน ล็อกกับพวกเป้านี่ใส่
The U A Vs are approaching Mother Goose one.
ไป
Let's go, Trigger.
ตุ้ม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 
Take them down now, Mage Squadron.
โดนโดนโดนไม่ โดนไม่กี่ลำ
One minute remaining.
กลับลำแป๊บ
Column three, Fox two.
ไม่มี เฮ้
Mother Goose one, turn a hundred eighty degrees and exit combat airspace.
ย เกือบ เกือบมงโลก
Mother Goose one, Mister Harling, are you piloting that plane?
ไปล็อกให้หมดนี่แหละยิงไว้
Arsenal Bird Liberty, passing waypoint two.
The U A Vs are continuing their attack.
They're obsessed with that transport.
ไปไหนอีก
U A Vs launched from Arsenal Bird Liberty, headed toward the A O.
ล็อกไม่ได้นะเมื่อกี้ยิงยากเกิน
Mage, destroy those U A Vs and keep Mother Goose one safe.
ยากเกินกลับลำใหม่
Mage two, clear out the bogeys near Mother Goose one.
ไหนไหนเอาจรวดลูกไปแจกมันให้หมดนี่ตุ้ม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 นี่โดนไป
Protect Mother Goose one.
เฮ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมดชิบหายละ
Destroy those U A Vs. We've run out of time. Return to base. The mission has failed.
โอ้ mission fail เลย เวลาเราหมดนะฮะ
Arsenal Bird is entering the A O. We cannot continue the rescue mission.
ขนาดผม ว่าผมก็จัดการไวแล้วนะ
All aircraft, withdraw.
โอ้ได้ได้ได้เริ่ม mission ใหม่เลย retry checkpoint เนาะโอเคเรามาเริ่มใหม่กัน
Skykeeper, what the hell was that?
Gargoyle did their job.
I figured, but why weren't we informed?
ไม่รู้ว่า ผมแจกให้ก่อนเลยแล้วกัน จะ ได้จบไวๆ
The I U N can't coordinate between branches as usual.
โอ เค
Gargoyle Squadron, report!
โดนไหม
Roger. Continue to maintain air superiority.
ไม่โดนเนาะ
They're after me. Mother Goose one hit. Fox two.
Mother Goose one has been hit. Colonel Johnson, respond.
เรามีเวลาจำกัดด้วยอ่ะ
Mage Squadron, assess the situation.
This is Mage one. I have Mother Goose one in my sight. Cabin's fine, but the cockpit's not looking so good.
กลับลำก่อน
Colonel Johnson, are you okay?
ไปนะสามลำนะต้องเป็นของเรา สวย
Send help this way. I'm sorry. Get Mister Harling. Please.
ลำเดียวไม่เป็นไรลำเดียวเอาจรวดอันเดียวไปก่อน
Mother Goose one, respond. Mother Goose one.
Skykeeper, should we continue providing cover for Mother Goose one?
ไม่ หาอะไรมันสี เหลืองวะเนี่ย
Of course.
นี่ผมได้ได้ไงวะ เฮ้ยหักหัวขึ้น เกือบละ
Mother Goose one is turning. What's going on? They're heading to the space elevator.
It's flying at a steady altitude, losing control.
อืมโดนไป
It's not the Colonel. Mister Harling's the only one on board. Mother Goose one, respond! Mister Harling, please respond.
We can't protect our objective if it sticks around here.
บินไวอ่ะ
Now's not the time to freak out, fellas.
ก็ตามมัน มาดิ
We've still got a job to do, so let's do it. Keep your mind focused.
Mister Harling, we are not giving up on you. The U A Vs are approaching Mother Goose one.
Let's go, Trigger.
Take them down now, Mage Squadron.
ยิงเครื่องบิน ไหล
One minute remaining. Locked.
เออแจกลูกตะกั่วให้อมเล่นหน่อย
Mother Goose one, turn one hundred eighty degrees and exit combat airspace.
เออ
Mother Goose one, Mister Harling, are you piloting that plane?
Arsenal Bird Liberty, passing waypoint two.
เอ้า ทำไมมันเข้า cutscene ไงแพ้เหรอ
Oh my God, Mother Goose one has been shot down.
Oh my god Mission for
Mage two fired that.
need to find that
I'm verifying the situation. Stop speculating.
Friendly fire! I saw it!
Friendly Fire อะไรอะยิงเพื่อนเหรอ
Mother Goose one exploded in air.
Friendly Fire
No one could have survived.
อันนี้มันเข้า cutscene ใหม่นะคือมันไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ
Which one? Was it Trigger? Trigger was the closest. U A Vs were crawling all over our objective. I told you to keep a goddamn eye on the hatchling. It must have been a mistake.
Arsenal Bird is entering. All aircraft withdraw immediately.
เอ้ย มาอีกแล้วไอ้ไอ้ลำ mission ที่สามเหี้ยลำแม่มาอีกแล้ว
Trigger, you can't fly for a while. You understand why.
อ้าวอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
The operation to rescue former President Harling has failed.
อ้าว อยู่ดีๆ mission ก็เสร็จอ้าวงง เลย
Sadly, there is
ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาสรุปอ่า mission ที่สี่นี้เนาะใน mission ที่สี่นี้เนี่ยมันก็ให้เราทำการบินบินหลบหลีกเข้าไปยังพื้นที่เนาะก็ให้เราหลบไปวงกลมๆแดงๆนั่นแหละให้เราบินหลบหลีกเข้าไปแล้วก็ไปทำลายอุปกรณ์ภาคพื้นดินเนาะซึ่งพอเราทำลายเสร็จแล้วก็ได้เราได้ต่อสู้กับโดรนต่างๆเนาะแล้วอยู่ดีๆมันก็จบภารกิจที่สี่แบบงงๆอ่ะผมยังงงอยู่เลยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะและ อี พี หน้าเนี่ย mission ที่ห้าเราก็มารอติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ